ใครที่มองหาไมค์ไวเลสดีๆสักอันนะครับ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับผมแบงค์นะครับจากช่องแบงค์รีวิวเนาะวันนี้เนี่ยก็ได้รับเสียงเรียกร้องนะครับจากเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็หลายๆคนเนาะอยากจะให้ผมเนี่ยรีวิวไมค์ไวเลส ยี่ห้อหนึ่งนะครับที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็รู้จักกันนะครับ ก็เลยอยากจะให้ผมมาเล่าให้ฟังดีว่าเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับ โดยข้อดีของรุ่นนี้เนี่ยมันจะมากับเคสชาร์จนั่นเองนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเห็นรุ่นนี้นะครับ กันมาบ้างแล้วนะ หรือบางคนก็อาจจะเคยใช้นะครับเนาะตัวนี้นะครับผมต้อง spoil ก่อน แบบนี้นะครับว่าอันเนี้ยเป็น take ที่ 2 ของผมนะครับ โดยตอนแรกผมใช้ไมค์ wireless ตัวอื่นนะครับก็คืออีกตัวหนึ่งนะในการอัดคลิปนะครับเสร็จไปแล้วแหละ แล้วตอนนี้มันไปถึงตอนที่ผมจะต้อง test เสียงให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่ามันตัดเสียงรบกวนภายนอกได้หรือเปล่า ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ฝนตกด้วยนะครับ ฝนตกอยู่นะตอนนี้ ก็อาจจะได้ยินเสียงฝนหรือว่าเสียงรบกวน แต่ต้องบอกไปก่อนเลยว่า <laughs> ตอนที่ผมใช้ไมค์ตัวอื่นเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่า ตอนแรกผมก็ปกติไงเฉยๆนะครับ พอไป test ปุ๊บ ไม่ได้การก็คือตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับก็เพื่อนๆสามารถฟังเสียงไป ด้วยได้ในตัวเลยนะครับอ่ะมันจะเป็นยังไงมันจะมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูสินค้าก่อนเลยครับ หน้าตาของกล่องนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมี โลโก้นะครับของทางร้านนะแปะรับประกันให้ด้วยนะครับ จะมีทั้งรุ่นที่เป็นLightning iPhone นะครับ แล้วก็จะเป็น Android Type C ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านข้าง จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ ก็จะมีทั้งไมค์แบบไมค์เดี่ยวแล้วก็ไมค์คู่นะครับ แล้วก็จะมีแบบ iPhone แล้วก็ Type C Android ด้วยนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะมากับเคสชาร์จแบบนี้ให้เลยนะ แล้วก็จะมีสายชาร์จ ให้ 1 เส้นนะครับ ผมแกะให้ดู สาย Type C ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยจะเป็นสายสั้นๆนะ มีเป็นพอร์ต USB ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ Type C ด้านหนึ่งนะ ตัวของเคสชาร์จนะครับ พอเปิดมาเนี่ยก็จะมีไมค์นะครับ แบบนี้ให้ก็คือเป็นไมโครโฟน แล้วก็จะมีตัวรับ ให้ 1 อันนะครับตัวรับให้ 1 อันนะ แล้วก็ตัวเคสชาร์จนะครับ ก็จะมีพอร์ตชาร์จ Type C อยู่ด้านล่างนี้ เป็นกล่องเคสชาร์จที่แบบชาร์จอัตโนมัตินะครับ พอใส่ไปปุ๊บมันก็จะมีแม่เหล็กแบบดูดแบบนี้เลยนะครับผมยังไม่ได้แกะพลาสติกนะ ถ้าแกะพลาสติกปุ๊บวางไปปุ๊บมันก็จะชาร์จให้ได้ในตัวเนาะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของไมค์ไวเลสกันบ้างนะครับ ไมค์ไวเลสเนี่ยจะมีลักษณะมีตัวหนีบแบบนี้นะครับ เอาไว้หนีบปกเสื้อของเรานั่นเองนะครับ เป็น ที่หนีบแบบแนวตั้งนะครับ ก็จะหนีบง่ายเนาะ แล้วก็จะมีปุ่มแบบนี้ด้านข้างนะครับ เป็นปุ่มเปิดปิด พอกดค้างเอาไว้ใช่ไหมครับ ก็จะมีไฟสีเขียวกับสีแดงกระพริบแบบนี้ หมายความว่ามันยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะมีรูไมค์แบบนี้ให้ ด้านล่างก็จะมีแบบ เป็นที่ชาร์จแบบอัตโนมัติแบบชาร์จแบบวางใส่กล่องปุ๊บก็ชาร์จนะครับ ส่วนตัวรับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และด้านข้างก็จะมี รูชาร์จด้วยเหมือนกัน โดยตัวรับตัวนี้ ไม่จำเป็นจะต้องชาร์จนะครับ เพราะว่าเอาไว้เป็นตัวชาร์จอุปกรณ์หรือมือถือของเรานั่นเอง สมมุติว่ามือถือของเรานะครับ มันแบตใกล้หมดอย่างเงี้ย ก็ เสียบชาร์จได้เลยนะครับ ตัวรับไม่ต้องชาร์จ แต่เอาไว้ชาร์จมือถือก็จะสะดวก มากขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของวิธีการใช้งานและตอนที่เราสวมใส่ไมค์ไวเลสตัวนี้กันบ้างนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยเราก็เอาออกจากกล่องชาร์จแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดปุ่มค้างตัวนี้ก็คือเปิดปุ่มเปิดนั่นเองนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเอาตัวรับนะครับไปเสียบกับอุปกรณ์ของเรา ปุ๊บ ผลปรากฏว่าปุ๊บจากนั้นนะครับถ้าไมค์มันเข้าอุปกรณ์หรือตัวของ iPad หรือว่ามือถือของเราแล้วเนี่ยไฟตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวค้างเลยนะครับ หมายความว่าไมค์ตัวนี้มันเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในเรื่องของสเปคของไมค์ไวเลสตัวนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งกล่องชาร์จตัวนี้นะครับ แน่นอนครับ จะมีความจุของแบตเนี่ยอยู่ประมาณ 300 มิลลิแอมป์นะครับ และก็ตัวไมค์ตัวนี้นะครับจำเป็นจะต้องชาร์จแบตโดยมีแบต ความจุอยู่ประมาณ 80 มิลลิแอมป์ ไมโครโฟนตัวนี้นะครับใช้ยาวนานถึง 7 ชั่วโมงเลย ถือว่าแบตอึดในระดับหนึ่งนะ ไมค์ไวเลสตัวนี้นะครับจะมากับความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะ แล้วก็ตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของเราเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้นก็เชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็เชื่อมต่อได้ไกลถึง มากกว่า 20 เมตรนะครับ เชื่อมต่อได้ไกลนะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเสียงกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าไอ้ไมค์ไวเลสตัวนี้นะครับ มันรับเสียงได้รอบทิศทางโอเคนะครับ
ตอนนี้นะครับผมได้ทำการถอดตัวรับสัญญาณของไมค์ไวเลสตัวนี้ออกมาจากมือถือหรืออุปกรณ์ที่ผมไว้อัดคลิปนี้แล้วนะครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะ มันอยู่ในห้องด้วยมันก็จะก้องนะครับ พอเราไม่ใช้ไมค์นะ ข้อดีของมันก็คือมันตัดเสียงรบกวนด้านนอกก็คือเสียงฝนได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ไมค์ก็จะมีเสียงฝนหรือเสียงอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนั่นเองนะ
เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวไมค์ไวเลส ตัวนี้นั่นเองนะ ก็สั่งซื้อไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปดูสินค้าได้ก่อนเลยนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อเนาะก็เป็นร้านของผมเองนะครับ มีรับประกันให้ 1 ปีนะ มีเก็บปลายทางนะครับ และ ก่อนจากกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ